เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกากหมูกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เตรียมของเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ จะมาทำอะไรเนี่ยแม่วันนี้
วันนี้จะทำน้ำพริกกากหมู
พริกกากหมูโอเค
มีหอม
ใส่กากหมูไปแล้วนี่อะไรเนี่ย
หอมเจียว
หอมเจียว
หอมเจียว เทียมเจียว
อ่ากระเทียมเจียว โอเค แล้วเหลืออะไร
พริก
พริก อะไรเอ่ย
ตาล
น้ำตาล
น้ำตาล
ตาลทราย
ผงชูรส
ชูรส เพื่อนๆมาทำน้ำพริกกากหมู อันนี้อะไรแม่
เอาไม่ได้เกลือ
ฮะเกลือ
เกลือ
เกลืออะไรสีแดงๆเงี้ยแม่
ตำไปเลยบกปน
อันนี้ เอาข้าวก่อนเนาะ
ข้าวก่อนผสมให้เข้ากันดีก่อน
อืม
โรยใบมะกรูด
อืม แบบมะกรูดกับพริกนะ
ทอด
ทอด
ใบมะกรูดกับพริกทอดใบมะกรูดทอดกับพริกทอด
อืม อ๋อ มะพร้าวผสมให้เข้ากัน สีสันน่ากินมากเลยแม่ นี่ทำขายไหมเนี่ย
ฮะ
จะทำขายไหมอันนี้ ทำให้ลูกชายคนเล็กกิน
ทำลูกชายไปกิน
กลับระยอง
กับระยอง
<laughs>
แล้วถ้าใคร
ทำหอมมากเลยเนี่ยอื
ถ้าใครกินอร่อยก็
ม
โทรสั่งได้ กระปุกละร้อย เดี๋ยวจะทำไปขายกระปุก
สีสันน่ากินและหอมมากเลยแม่ น้ำพริกกากหมูเนาะ
น้ำพริกกากหมู
อืม คราวหน้านี่ทำให้น้ำพริกอะไรต่อ
น้ำ พริกกุ้งเสียบ
อืม รสชาติหอม กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ